สวัสดีค่ะ วันนี้ซินดี้พามาดูเบื้องหลัง Sita Agency และซินดี้พาลูกค้ามาออกรายการทีวีค่ะ จะเป็นยังไงนั้นตามไปดูกันค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้าง branding ทุกครั้งค่ะ ต้องหล่อให้พร้อมก่อนนะคะ จากนั้นก็กำลังเดินเข้าไปสู่สตูดิโอค่ะ นี่คือขั้นตอนการเตรียมตัวนะคะ ติด wireless ละ เข้าไปแล้วค่ะสู้ๆค่ะคุณลูกค้า และนี่คือรายการสดค่ะ ต้องบอกว่าลูกค้าของเราเก่งมากๆเลยค่ะ ให้ข้อมูลครบถ้วน โปรโมทก็ครบถ้วนด้วย เยี่ยมไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โหเรื่องกฎหมายเอาจริงไกลตัวนะ
เออ
โอ้พอจะคิดว่าจะต้องทำยังไงให้สัญญามันถูกต้องทั้งทีนึกไม่ออกเลยค่ะเพราะฉะนั้นต้องขอคำแนะนำนะคะว่าในการทำสัญญาเนี่ยเราต้องทำยังไงให้สัญญานั้นไม่เสียประโยชน์แล้วก็รอบคอบรัดกุมด้วยค่ะทนาย
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ ให้เกียรติในมาร่วมรายการในวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ
ยินดีครับ
ครับผม
ตื่นเต้นค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับการพาลูกค้ามาออกรายการทีวีค่ะ และนั่นเป็นกระบวนการการสร้าง branding และการทำ marketing ที่ดีอันหนึ่งเลยนะคะ และถ้าใครค่ะสนใจอยากมีประสบการณ์ดีๆ และสร้างยอดขายดีๆ ไปพร้อมๆกันกับเรา ต้องติดต่อมาตามที่อยู่นี้นะคะซินดี้และ Sita Agency ช่วยเพื่อนๆได้แน่นอนค่ะ ติดต่อมานะคะ